สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องคุณผู้ชมครับที่ผ่านเข้ามาติดตามรับชมครับ ช่องบุญหลายสายยาวครับ มื้อนี้มาทางอำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ อยู่กันที่บ้านขอนแตกนะครับ บ้านขอนแตก ตำบลขอนแตกครับ มาส่งผลิตภัณฑ์ในเครือของบ่าวบุญมาพันดวงนะครับ ผ่านไปครับ หลายๆ บรรยากาศนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งคลิปวิดีโอนะครับ ในการนำพวงมาลัยไปกราบคุณแม่ คุณแม่ช่วยนะครับ สาวบุญงามครับ กราบคุณแม่ ขอพรนะครับ เนื่องในวันแม่ และกะบ่าวบุญหลาย เนื่องจากคุณแม่นางเพิ่นก็ได้จากไปโดนแล้วครับ ก็ขออนุญาตกราบคุณแม่ช่วยก็แล้วกันนะครับ บรรยากาศกราบคุณแม่ นี่ครับพี่น้อง อบต.ขอนแตกครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นโรงเรียนขอนแตกครับ มื้อนี้มาไกลจักหน่อย ไกลๆ กับบริการจัดส่งให้ครับ ขอบคุณพี่น้องที่ให้การอุปการะคุณครับ ผลิตภัณฑ์ในเครือบ่าวบุญมาพันดวงนะครับ มากมายหลากหลายผลิตภัณฑ์ อยากทราบรายละเอียดก็เดี๋ยวคลิปนี้จะลงสปอตนะ ลงสปอตให้พี่น้องได้ฟัง ไปฟังกันนะครับ ว่ามีผลิตภัณฑ์ตัวใดแน่นะ ที่จัดจำหน่ายกันอยู่ในตอนนี้เวลานี้ปีนี้นะครับ
ศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพื่อสุขภาพจากบุญมาพันดวง ไม่ว่าจะเป็นน้ำสาหร่ายแดงทิปเปอร์ดีพรีเมียมโกลกล่องสีฟ้าฝากล่องสีทองโฉมใหม่ใช้ไลกว่าเดิม BI Star อาหารเสริมที่ดูแลเรื่องของสายตา เลอฟ้าอาหารเสริมคุณสุภาพสตรี V1 Herb แคปซูลสุขภาพสำหรับคุณผู้ชาย กาแฟ B Strong กาแฟของผู้ชาย ยาสีฟันแอตตราแซนมี2สูตรให้เลือกสูตรสีม่วงและสีเขียวกรีนทีสมุนไพรสูตรดมลมบุญทั้งนวดทั้งดมทั้งทา มาโนวิตอาหารเสริมเพื่อสุขภาพที่มาแทน M2 สบู่สมุนไพรเยื่อไผ่ชิงหลิงมีให้เลือก2สูตร สูตรล้างหน้าและสูตรระงับกลิ่นกายหัวเชื้อจุลินทรีย์ปรับสภาพดินดีบุญมาซุปเปอร์ชัวร์พาวเวอร์ ฟาสโกรโปรตีนพืช และบุญมามิกฟอส สนใจสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือโทรมาที่ 089 422 3471 หรือ 085 647 1234 และ 080 324 9222 สินค้าคุณภาพจากบุญมาพันดวงไม่ต้องห่วง เชื่อถือได้
ครับนั่นคือสปอร์ตจากท่านประธานครับ บ่าวบุญมาพันดวงพี่น้องสามารถติดต่อสอบถามสั่งซื้อ ผลิตภัณฑ์ครับบริการจัดส่งฮอดบ้านฮอดเฮือน ล้วนแล้วแต่เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีประโยชน์ หลายๆทางครับบ่ว่าจะเป็นทาง การกินการดื่มเพื่อสุขภาพ สุขภาพช่องฟัน สุขภาพร่างกาย รวมถึงสุขภาพพืชไร่พืชสวน นะครับ ที่พี่น้องเพาะปลูกกันมากมายหลากหลาย ก็ติดต่อใส่ผลิตภัณฑ์ในเครือกันได้นะครับ เดี๋ยวจะมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองสังขะกลับสู่ ทางพุละเขตคูขันทางไพรบึงกันต่อ เดินทางแต่ละมือแต่ละเว้นครับ ขอบคุณพี่น้องเด้อนะครับจังใดก็ ดูแลผู้เฒ่าผู้โถทั้งบ้านนะครับ เนื่องใน วันดีๆ แต่ว่าก็บ่ต้อง เบิ่งดอกครับว่าวันใดนะครับต้องรักคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายคุณพี่คุณน้อง ลูกๆหลานๆทุกมื้อครับดูแลกันทุกมื้อดีที่สุดครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณ พิเศษกับผลิตภัณฑ์ในเครือบ่าวบุญมาพันดวงนะครับ089 422 3471 085 647 1234 นะครับ หรือจะโทรหาบ่าวบุญหลายโดยตรงครับ 085 356 9777 นะครับ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนทุกท่านครับ ลาไปซะก่อนสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ